สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda LEAD หนึ่งสองห้า นะปี สองพันยี่สิบสาม สีขาวนะครับ เป็นสีที่ขายดีนะ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะ เครื่อง สี่ วาล์วนะหนึ่งลูกสูบ สี่ วาล์วนะครับ วันนี้อัปเดตราคา เงินสดรวมจดทะเบียนนะครับ ว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผม ลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็มี Honda LEAD นะฮะเข้ามาหนึ่งคันนะครับ ก็จะเป็นสีที่ขายดีมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับ นี่ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ปี สองพัน ยี่สิบสาม นะครับเนี่ย ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าแบบชุบโครเมียมนะ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับ Honda LEAD นี่ขายดีมากนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องสี่วาล์วนะ เพื่อนๆพี่ๆนี่ สนใจเยอะมากนะครับสำหรับสีขาวนี่มีมากี่คันนี่ ไม่พอขายเลยนะครับผมนะ วันนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดนะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดนะฮะรวมจดทะเบียนนะสำหรับเดือน ธันวานะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ลงให้นี่เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะพี่ๆท่านใดที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ วันนี้ก็มี Honda LEAD หนึ่งสองห้า นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องสี่วาล์วนะครับ ตัวใหม่นี่จะเป็นเครื่องสี่วาล์วนะครับนี่ฮะ สีขาวนี่สวย แล้วก็เป็นสีที่ขายดีนะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เพราะว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่นี่ราคาไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดนะฮะรวมจดทะเบียนตอนนี้ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอน พร้อมทะเบียน พร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ จ่าย ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย พร้อมโอน พร้อมทะเบียน พร้อมพรบนะฮะ แล้วก็จะมีของแถมให้อีก เจ็ดร้อย นะครับ ถ้าลูกค้าไม่เอาของแถมก็สามารถไปเป็นส่วนลดได้นะครับ เจ็ดร้อย ก็สามารถไปเป็นส่วนลดได้นะครับ Honda LEAD นี่ถังน้ำมันนี่จะอยู่ข้างหน้านะครับเนี่ย เวลาปิดก็ปิดธรรมดานะฮะ เวลาเปิดก็ กดข้างบนนะฮะเนี่ย ถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาเอาถังน้ำมันมาอยู่ข้างหน้าทำให้ ที่ใส่ของนะครับใหญ่มากนะครับเนี่ย ที่ใส่ของนี่สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ถึงสองใบนะครับ แล้วก็ อัตราประหยัดน้ำมันนะฮะ อัตราประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหก กิโลต่อลิตรนะฮะ เติม หนึ่งจุดเก้า นี่สามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับ อันนี้คือราคาที่ติดมากับรถนะฮะ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับ แต่ว่าราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะครับ ที่ร้านของเราขายอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีของแถมให้อีก เจ็ดร้อย นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะไม่เอาของแถมก็สามารถเอาไปเป็นส่วนลดได้นะครับ ของเราบวกเพิ่มนิดเดียวนะฮะสำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองเก้า นะครับ คันนี้ท่านใดสนใจก็ได้เลยนะครับผมนะคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับเนี่ย Honda Lead นี่เรือนไมล์ก็ทำมาสวยนะครับ ก็จะเป็นดิจิตอลนะฮะเนี่ย ชุดเรือนไมล์ทำมาสวยนะฮะตัวนี้ก็จะมีระบบ Idling Stop นะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะส่วนระบบสตาร์ทก็จะเป็นแบบ Smart Key นะฮะก็เหมือน พี ซี เอ็กซ์ เลยนะฮะกดรีโมทเปิดสวิตช์นะฮะ กำเบรกนะกดสตาร์ท บิดคันเร่งไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ปลอกแฮร์นี่จะเป็นสีน้ำตาลนะฮะจะไม่เป็นสีดำเหมือน Honda Scoopy หรือว่าพวกเวฟนะฮะเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีนี้สวยนะครับ แล้วก็ขายดีมากนะครับ เบาะก็ใหญ่นะครับ เบาะนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นออกเหลืองๆนิดหนึ่งนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีขาวออกนวลๆนะฮะสีขาวไข่นะครับ นี่ฮะ มีทั้งหมดอยู่สี่สีนะครับสำหรับ Honda Lead นะก็จะมีสีขาวสีแดง สีดำแล้วก็สีน้ำเงินให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้นะฮะนี่โลโก้สวยนะครับ เป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี นะฮะแบบสตาร์ทเงียบนะฮะจะไม่มีมอเตอร์สตาร์ทแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะตัวนี้หนึ่งลูกสูบสี่วาล์วนะครับ ตัวนี้เครื่องสี่วาล์วนะครับ แล้วก็ ล้อหลังนี่ล้อหลังนี่สิบนิ้วนะฮะล้อหน้าสิบสองนิ้วนะฮะส่วนล้อหลังสิบนิ้วนะฮะ ยางนอกนี่ใช้ของ ไอ อาร์ ซี นะครับผมนะฮะ แต่ยางขอบสิบนิ้วแต่ว่าเนื้อยางเขาใหญ่นะครับเนี่ยยางนอกใช้ของ ไอ อาร์ ซี อย่างดีนะครับ ขนาดยางก็ หนึ่งร้อยนะครับทับเก้าสิบขอบสิบนิ้วนะ ไฟท้ายก็สวยนะครับเนี่ย ไฟท้ายสวยมากนะครับไฟท้ายนี่เป็น แอล อี ดี นะครับส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดานะครับ แล้วก็ กันตกก็ใหญ่นะครับกันตกใหญ่มากนะครับ เห็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนี่แต่งสวยนะครับ แต่งสวยทำ ล้อนะฮะทำล้อสีอื่นๆนี่สวยมากนะครับก็จะเป็นสี ฟ้าสีเขียวนะเห็นทำหลายท่านนะฮะสวยมากนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะฮะก็จะมีหม้อน้ำนะฮะส่วนน้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ นี่ฮะสวยนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะฮะหรือว่ากำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถ Honda Lead นะฮะแนะนำเลยนะครับ สีนี้สวยมากนะครับแล้วก็ขายดีมากนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ข้างหน้านี้จะเป็นขอบสิบสองนิ้วนะฮะข้างหลังนี่สิบนะฮะนี่ข้างหน้าข้างหน้านี้จะใหญ่กว่านะครับขนาดยางนี่ก็เก้าสิบนะฮะทับเก้าสิบขอบสิบสองนิ้วนะฮะ ล้อแม็กทำมาสวยนะครับนี่ฮะ ล้อแม็กเป็น สีเทานะครับ แล้วก็จะเป็นแบบ combine brake นะนี่ฮะ ตัวนี้ระบบเบรกแบบ combine brake นะครับกำข้างหลังในเบรกหน้าก็ทำงานด้วยนะครับ ปั๊มดิสสีดำนะครับ คันเล็กๆนะฮะแต่ว่าใช้ดีนะครับ แล้วก็ขายดีมากนะครับ ผมว่าทรงเขาสวยนะครับเนี่ยฮะทรงเขาสวย นะครับ สวยมากนะครับ แล้วก็ขายดีมากนะครับ ตอนนี้ราคา ล่าสุดนะฮะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท พร้อมโอน พร้อมทะเบียน พร้อมพรบนะครับ แล้วก็มีของแถมให้อีก เจ็ดร้อย นะครับสำหรับท่านใดที่ไม่เอาของแถมก็สามารถลดได้อีก เจ็ดร้อย นะครับ ราคาเงินสดก็จ่ายรับรถอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะฮะพร้อมโอน พร้อมทะเบียน พร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ เนี่ยเรือนไมล์เขาทำมาสวยนะครับ แล้วก็จะมีที่ชาร์จด้วยนะครับเนี่ย ที่ชาร์จสำหรับ ท่านใดที่อยากชาร์จโทรศัพท์ก็สามารถชาร์จได้นะครับ เนี่ยสวยงามเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะครับผมนะหรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับถ้ามีรถตัวใหม่เปิดตัวมานะหรือว่าราคาใหม่เปิดตัวมาผมก็จะรีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณ มากๆนะครับสวัสดีครับ